ดีนะครับผมนะ Jumbo Guitar Fire ว้าว โอ้โห นะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ เจ้าตัวนี้เลยนะครับ Fender นะครับ Fender ตัวนี้ปี 2005 นะครับ ก็เป็นของพี่ชายและเป็นของพี่กุ๊กนะครับ ก็เอามา <coughs> modify ใหม่หมดเลยทั้งตัวเลยนะครับ ตั้ง Innovation นะครับ ใส่สายเปลี่ยนสายใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งหย่องตั้งสปริงทางด้านหลังนะครับ ให้แบบว่าโยกขึ้นโยกลงได้อิสระแล้วก็ไม่มีเพี้ยนแล้วที่สำคัญคือโมนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว DiMarzio DiMarzio match กันมากๆนะครับโหตัวหน้าเลยเป็นแบบว่าของ Fender เลยแล้วตัวนี้เป็น DiMarzio โอ้โหนะครับไม่ธรรมดา นะครับต้องบอกก่อนนะครับเดิมทีนะครับของตัวนี้นะครับเขาก็จะเป็นแบบว่าซิงซิงซิงนะครับก็คือพี่กุ๊กเขาจะเล่นแบบว่าแนวแบบแรงๆหน่อยอะไรอย่างนี้ นะครับก็จะเล่นแนวแบบประมาณอย่างนี้ หรือแรงกว่านี้อีกนะครับอันนี้ผม soft ให้ดูนะครับ ก็จะเป็นตัวหลังเนี่ยเป็นซิงนะครับนะ single coil ก็คือมันจะไม่ตอบสนองของพี่เขาเท่าไหร่ ผมก็เลยจัด DiMarzio ให้เลยตัวนี้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าตอบสนองทั้งแบบว่าร็อกบลูเมทัลได้หมดเลย แล้วตัวหน้านี่ค่อนข้างจะเด้งมากๆเลยแหละใช่ไหม โอ้โหเป็นไงโยกไม่มีเพี้ยนเลยนะถ้าเป็นตัวอื่นนะตัวอื่นนี่โหแบบว่าแปร ไปแล้วอันนี้ขนาดโยกนี้ นะครับ เสียงยังเขาเรียกว่าโครงเส้นโครงวาอยู่เลยยังคีย์เดิมเหมือนเดิมโน้ตเดิมเป๊ะๆ ครับอันนี้นะครับสายใหม่นะครับสายใหม่เนี่ยผมแนะนำเลยนะให้ยืดสายแบบนี้ก่อนนะครับเนี่ยครับจับตรงเฟส12ก็ได้แล้วก็ยืดแล้วก็ดึงมันแบบนี้นะครับแล้วก็ตั้งเสียงนะครับแล้วก็ตั้งเสียงมันนะครับ เพราะว่าเวลาถ้าเราไม่ยืดเนี่ยนะครับนะ เวลาเล่นมันจะเพี้ยนแล้วก็ เวลาลูกบอลลูกบิดอะไรเงี้ยมันจะได้แน่นๆเข้าล็อกของมันอะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าสายใหม่ๆครับผมแนะนำเลยนะฮะให้ใช้วิธีแบบนี้ก็ได้ นะครับอันนี้สายใหม่นะครับเราเพิ่งเปลี่ยนเสร็จนะแล้วเราก็อัดคลิปเลยนะครับนี่ก็ฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะ นี่เห็นไหมครับ วันนี้เราใส่สาย09นะพี่กูก็ชอบแบบว่าเล่นแบบสบายๆ09โอ้ย ใครอยากได้เสียงแบบนี้ผมบอกได้เลยนะครับต้องใช้วิธีนี้เลยก็คือวิธีการเล่นปิกอัพนะครับตัวผสมนะครับระหว่างตัวหน้ากับตัวกลางหรือว่าตัวกลางกับตัวหลังนะครับนะก็คือแก๊กผสมนั่นเองนะครับถ้าเกิดเป็นแก๊กธรรมดาเนี่ยนะครับแก๊กธรรมดาของตัวหลังจะเป็นอย่างนี้เลย ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะหนาเกินไปมันจะไม่ bright นะครับนะมันจะไม่มีความทแวงความ bright นะครับนะหรือว่าถ้าเป็นตัวกลางเนี่ยนะครับอย่างเดียว ถามว่ามันก็ได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะออกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระด้างกระด้างหน่อยไม่นุ่มถูกไหมอ่ะถ้าเป็นตัวผสมนะครับจะเป็นตัวผสมเนี่ย นะครับมันก็จะออกแบบว่าเขาเรียกว่า character ตามแกล็กเขาแล้วก็เรียกว่าโดนใจผมเนาะนะคนอื่นอาจจะชอบแบบว่าตรงๆแก๊กเขาเลยก็ได้แต่ว่าผมชอบแบบ เนี่ยเห็นไหม นี่คือแก๊กผสมมันจะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับมันจะแบบว่า แบบโอ้โหแบบกิ้งกิ้ง อะไรประมาณอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองนี่ลองเป็น preset นี้กิ้งแน่นอน อันนี้คือใส่พวก delay reverb ประมาณนี้นะครับแล้วผมก็ปรับอะไรของผมไปเรื่อยๆนี่นะฮะนะตัวนี้ก็เข้าใหม่เหมือนกันนะครับสำหรับ BOSS GT-8 โอ้โหนะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอะไรกันนะครับนะก็ฟังกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะบรรเลงกันไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมานะครับก็ไม่ได้โอ้โหไม่ได้จับกีตาร์ตั้งแต่ไปทะเล นะครับไม่ได้จับกีตาร์มาเป็นโอ้โหเป็นเกือบอาทิตย์เลยนะครับเพราะนั้นมือไม้ไม่ค่อยไปแล้วนะต้องมาฝึกนะครับกันแบบนี้เลยนะที่ท่านเห็นนี่คือ ก็มาอะไรก็อะไรฝึกนะครับมาฝึกกันเนาะ นะครับอันนี้มันเป็นสายใหม่นะสายใหม่จะเป็นธรรมดาครับผมนะทุกคนต้องนวดต้องยืดต้องดึงต้องดันสายต้องนู่นนี่นั่นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะในเรื่องของสายใหม่นะคุณวอร์มไปสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับมันก็เดี๋ยวมันก็จะเข้าที่ของมัน นะครับอย่างเงี้ยนะครับก็ เข้าที่ของมันเอง ประมาณอย่างนี้แล้วกันครับ แบบนี้ผมก็ซัดไปเลยแล้วกันนะ นิ้วเนื้อไม่ค่อยไปแล้วต้อง <coughs> ฝึกเลยนะครับนิ้วโอ้โหนิ้วแบบ นิ้วหนืดมากๆจริงๆ นิ้วหนืดมากๆเลยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ แล้วก็ทักทายกันพี่ๆเพื่อนๆกันด้วยแล้วกันเนาะ นะครับก็โอ้โหได้แบบ ซื้อขายกันแบบกระหน่ำ summer sale กันเลยทีเดียวเชียวแล้วกันนะครับ ก็ฝากกาดด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้วันที่ผมอัดคลิปก็คือวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวประมาณวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ผมน่าจะมีโปรแกรม น่าจะมีโปรแกรมไปส่งเจ้าตัวนี้ด้วย แล้วก็ไปส่ง เบสด้วยนะครับ ให้กับพี่ชายที่ชลบุรีนะครับ ใครอยากจะ set up กับตัวเป็นๆเลยอะไรอย่างนี้ก็นัดได้เลยนะครับ นัดได้เลยนะ อยากจะ set up หรือว่าอยากจะให้ set up เอฟเฟกให้อะไรอย่างเงี้ยก็นัดได้เลยแถวบางแสนนะแถวบางแสนประมาณนั้นเลยเนาะ นะครับ แล้วกดนี่ออก โอ้โหไม่ธรรมดาไงเราบอกแล้วไง ใครที่เรียกว่า นี่ boost นี่ boost หน่อยนี่ขอแบบ boost หน่อยแล้วกัน นี่ boost โอ้โหถ้าเล่นด้วยเคลียร์ไม่ชัดต้องขออภัยนะคือนิ้วไม่ไปจริงๆต้องยอมรับเลยนะโอ้โหไปนอนโรงพยาบาลมาไม่ได้ฝึกเลยไม่ได้จับเลยไงเพราะว่าใส่เข็มตรงนี้เลยเนี่ยรอยเข็มยังอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมเพราะว่ามันจะแบบมันจะกระดุกกระดิกอย่างเงี้ยไม่ได้ไงถูกไหมเพราะว่าเข็มอะไรเงี้ยสายอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ต้องขออภัยนะต้องขออภัยแล้วก็ฝึกกันคุยกันนะพูดคุยกันเนาะใครจะซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็ได้เลยนะครับหรือว่าจะฝึกกีตาร์เล่นกีตาร์อะไรเงี้ยแล้วมาปรับแต่ง sound อะไรเงี้ยส่งมากันได้กันนะครับ แล้วก็มีพี่ๆน้องๆนะครับถามมากันเยอะว่าเจ้าตัวเนี้ยผมใช้เสียงแตกเป็นตัวไหนนะครับ ก็บอกได้เลยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ เสียงแตกนะครับเป็น power stack นะครับผมชอบแบบ power stack ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ จะอ้วนๆนะครับอ้วนๆออกเบสใหญ่ๆ สายบนไม่เบอร์ เห็นไหมครับ มันจะแบบว่ามีเบสแล้วก็มีเสียงแหลมนะครับ ที่คอยแบบจิกๆหน่อย โอ้โห นะครับก็ฝึกกันไปนะฝึกกันไปฮ่าๆนะครับสบายๆอย่าไปซีเรียสเนาะวันนี้เรามาพูดคุยกันมาฝึกกันเนาะวันนี้ก็ ต้องขอบคุณแอดมินนะครับขอบคุณทุกๆกลุ่มด้วยกันนะครับนะคลิปนี้ก็จะไลฟ์สดนะครับให้ท่านดูนะครับนะไปเรื่อยๆนะครับถึงวิธีการปรับวิธีการเลือกใช้หัวแอมอะไรต่างๆอย่างนี้กันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะส่วนเรื่องเสียง นี่ นะครับเสียง clean เสียง clean นะครับผมจะใช้เป็นเจ้า JC 120นะครับ JC นะครับ JC 120นะครับก็ลอง ปรับได้กันนะครับ ปรับตามดูนะปรับตามดู ต้องบอกก่อนนะครับผมไม่ได้ใช้อะไร boost เลยนะครับ ที่คุณได้ฟังมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมมีแค่หัวแอมเพียวๆนะเพราะว่าผมชอบเล่นแตกตู้นะครับต้องบอกแบบนี้เลยเนาะ หลายคนว่าเอ๊ะทำไมฟังเสียงเหมือนมัน boost อะไรกันเยอะแยะมากมายไม่นะไม่เพราะว่าผมรู้ดีว่าการเล่น multi เนี่ยถ้าเรายิ่ง boost เยอะเนื้อเสียงกีตาร์เราจะถูกประมวลผลจากชิปของ multi-effect เนี่ยค่อนข้างจะหายไปเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมจึง ไม่ใส่อะไรเยอะนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบนะแล้วแต่รสนิยมต้องบอกก่อนไม่ดราม่ากันนะเดี๋ยวจะดราม่าว่าเอ้ยมันใส่ไม่ได้หรออะไรเงี้ยมันใส่ได้นะครับแต่ว่า มันแล้วแต่ความเขาเรียกว่า ความชอบรสนิยมอ่ะนะอย่างผมเนี่ยผมก็ชอบแบบว่า แบบสบายๆอะไรอย่างงี้เนาะขออนุญาตไปเลยครับผมครับพี่ครับผมว่าไงครับ อ๋อเดี๋ยวรีกลับมาเดี๋ยวถามให้นะ ครับได้ครับได้ครับผมครับครับ นะครับนะมีลูกค้าโทรมา <laughs> นะครับอ่ะนี่ครับประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะนี่ครับแล้วก็ จัดไปลองเอาไปปรับตามมาดูได้นะครับ เห็นปะ นะครับฟังเสียงได้เลยนะเสียงแบบนี้นะครับหลายๆท่านอาจจะชอบ จริงๆต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้ใช้อะไรมากเลยอ่ะเดี๋ยวผมลองปิดให้ดูก็ได้อ่ะ ปิด reverb ปิด delay ออกให้หมดนี่คือเสียงตัวแอมเปล่าๆ เห็นไหมคือวันนี้เราต้องปรับเสียง clean ให้ได้ก่อนนะครับปรับเสียงหลักเขาเรียกเสียงหลักไม่ว่าคุณจะปรับเสียงแตกหรือเสียง clean ก็แล้วแต่ เนี่ยนะครับนะคือเสียงหลักๆให้ได้ก่อน พอเสียงหลักได้เพื่อค่อยใส่ reverb นะครับ เห็นไหม จะเริ่มนวลจะเริ่มมีมิติหลังจากนั้นนะครับก็ค่อยใส่คอรัสกับ delay ไปแบบนี้ก็ได้ นะครับมันก็จะประมาณนี้ นะครับมันก็จะแบบว่าออกกันนวลๆหล่อๆ นะครับแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับใครที่ กำลังปรับไม่เป็นทำไงส่งมาได้นะหรือว่าจะเข้าคอร์สหรือว่าจะเป็นการที่เรียกว่าดูใน YouTube ช่องผมก็ได้นะครับก็จะมีบางอันนะครับบางอันก็จะมีแบบว่าสอนปรับหรือว่าจะเข้ากลุ่มนะครับเป็นกลุ่มชื่อว่าปรับเอฟเฟกต์มืออาชีพนะครับก็ผมเป็นแอดมินกลุ่มนั้นอยู่นะครับก็ไปเข้ากันได้เลยนะครับนะเข้ากลุ่มฟรีนะอันนั้นไม่เสียตังค์นะครับเข้าฟรีนะก็จะมีเพื่อนๆมีพี่ๆน้องๆเนี่ยมาผัดกันแบ่งปันใครมีอะไรเด็ดๆก็เอามาลงมาแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับกลุ่มนี้เป็นหมื่นคนแล้วนะกลุ่มปรับเอฟเฟกต์มืออาชีพนะครับเป็นหมื่นคนแล้วนะครับโอ้ผมเพิ่งสร้างมาได้แค่ ไม่กี่ปีเองนะปีกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเป็นหมื่นคนแล้วต้องขอบคุณด้วยนะครับนะอ่ะในด้านของเสียงแตกนะครับเสียงแตกก็เหมือนกัน นะครับ นะครับลองปิด นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นเสียง rhythm เลยจริงๆแล้วเนี่ย นะครับก็คืออย่างที่บอกไปคือเอาเสียงหลักให้ได้ก่อนนะครับเอาแอมหลักๆเนี่ยนะครับที่ใช้ก็คือเป็น power stack นะครับ power stack แล้วใครใช้อยู่ก็เอาใช้ตามได้เลยนะครับส่วน EQ ต่างๆคุณก็ปรับได้เลย ตามใจชอบเลยนะครับนะครับส่วนในเรื่องของการต่อนะผมก็ต่อเข้าหน้าตู้เลยไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรยากเลยต่อตรงเข้าหน้าตู้แล้วแค่ปรับ EQ ตรงเนี้ยให้มันเข้ากันแค่นั้นเอง เราก็แค่ดูว่าถ้าเกิดว่าเบสเนี่ยนะครับมันบุ้มบุ้มมากเกินไปหรือว่ามันเกินความ เกิน limit ของเราอะไรประมาณนี้เราก็ลดลงแค่นั้นเองเสียงกลางคุณลองหมุนไปหมุนมาดูนะครับเดี๋ยวมันได้เองเนี่ยค่อยๆปั้น sound อย่าไปใจร้อนนะผมเจอบางคนเนี่ยโอ้โหพี่จะเอาง้นพี่เอางี้พี่เอางั้นคือสรุปแล้วไม่ได้นะครับเพราะว่ามันบางทีมันใจร้อนเกินไป sound เนี่ยมันไม่ได้ว่า เฮ้ยคุณจะต้องปรับเลขนี้เป็น55นะเลขนี้เป็น7เลขนี้เป็น8อะไรอย่างเงี้ยนะคือมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยเนี่ยมือเรายังไม่เหมือนกันเลยนะครับ2กีตาร์เราก็ไม่เหมือนกัน3สายแจ็คเนี่ยที่เข้าไปก็ไม่เหมือนกัน4เอฟเฟกต์ก็ไม่เหมือนกันตู้ห้อง ไม่เหมือนกันหมดนะครับบางคนใช้เป็นสตูดิโอ นะครับเป็นลำโพงสตูดิโออะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนเนี่ยผมเจอโอ้โหบางคนที่แบบมาแบบใจร้อนเลยอะไรอย่างเงี้ยคือยังไงก็ไม่ได้ครับผมบอกตรงยังไงคุณก็ไม่ได้อะมันบางทีมันใจร้อนเกินไปนะครับการปรับ sound มันต้องค่อยๆปั้นค่อยๆปรุงค่อยๆแต่งใช่ไหมไม่ได้มาถึงเอ้ยจะปรับนี่เลขนี้แล้วมันจะได้เลยไม่มีทางครับผมนะครับมันโอ้โหอันนี้ก็เทพเกินไปหรือว่าจะเป็นอนาล็อกเป็นก้อนอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยว่าไปอย่างถูกปะอันนี้มันคือ multi effect นะครับว่า multi effect ก็คือโอ้โหมัน ค่อนข้างจะมีอะไรหลากหลายนะคุณจะต้องปรับแต่งเนี่ยพวกอะไรอ่ะ พวกการจ่อไมค์นะครับนะหรือว่าจะเป็น เขาเรียกว่า speaker type นะครับก็คือการจำลองดอกลำโพงนะการจ่อไมค์คุณจะเอาไมค์แบบไหนนะครับคุณจะเอาไมค์แบบว่า อะไรอ่ะ อะไรนะ57อะไรพวกเนี้ยโอ้โหคือมันมีเยอะมากเลยนะครับ คือแบบเยอะมากๆอ่ะนะครับคุณจะเอาไมค์แบบจ่อตรงกลางซ้ายหน่อยขวาหน่อยอะไรเงี้ยนะครับคือมันเป็นเรื่องที่ละเอียดเนี่ยเห็นไหมพวกเนี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะอย่าไปใจร้อนนะครับ ค่อยๆนะครับอันนี้ผมพูดนะผมไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรเลยนะคือต้องออกตัวก่อนนะเดี๋ยวบางคนจะดราม่าเอ้ยมึงเป็นใครวะอะไรอย่างงี้ <laughs> นะครับก็คือเราก็หลายๆคนก็อาจจะชอบหลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบแล้วก็พูดกันตรงๆถูกปะมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดแน่นอนนะครับเราเข้าใจถ้าเราไม่เข้าใจเราไม่อยู่มาถึงทุกวันนี้หรอก <laughs> นะครับ นะครับหลายๆคนก็อาจจะชอบแบบนี้ อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับนะหลายๆคนก็อาจจะชอบนะใครชอบก็ปรับตาม <coughs> นะครับ ใครชอบก็ปรับตามนะครับใครไม่ชอบก็ดูต่อไปเดี๋ยวก็ชอบเองแหละ <laughs> เนี่ยเราเป็นคนตลกปกฮาอย่าไปซีเรียสนะครับการเล่นดนตรีบางทีเราไปซีเรียสเกินไปเราไป fix เกินไปเนี่ยนะครับมันอาจจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ บางทีมันจะอาจจะเกิดจากความขี้เล่นของเราหรือว่า บางทีบทเพลงเนี่ยมันอาจจะเกิดมาจากความผ่อนคลายในอารมณ์นะครับคุณจะสังเกตดูว่าช่วงเช้าๆคุณจะคิดลูกโซโล่หรือคิดเพลงหรือคิดงานหรือคิดอะไรเนี่ยออก เพราะว่าอะไรหนึ่งสมองคุณได้ผ่อนคลายได้นอนหลับไงได้พักผ่อนถูกปะเพราะนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณเครียดนะครับยิ่งเล่นยิ่งเครียดยิ่งแบบโอ้โหมีอคติมีอีโก้มีนู่นนี่นั่นนะครับแน่นอนนะคุณเล่นไม่มีความสุขแน่นอนจริงๆนะผมพูดเลยเพราะว่าผมผ่านมานะครับบางทีเนี่ยเราวัยรุ่นไงอีโก้เฮ้ยไม่ได้แล้วกูฝึกมาเยอะเว้ยกูต้องโชว์เว้ยกูไม่ได้โชว์เนี้ยอะไรไม่อยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยมีนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยไม่ได้เว้ยแอมค่าต้องดังเว้ยถ้าแอมค่าไม่ดังเนี่ยค่าแม่งไม่เล่นเว้ยวางกีตาร์ลงเวทีอะไรเงี้ยเห็นปะมันเป็นเพราะความหนึ่งเนี่ยอีโก้นะครับบางทีเนี่ยการเล่นดนตรีอย่าไปอีโก้เอาจริงๆนะถ้าพูดตรงใช่ไหม นะครับถ้าเราไปอีโก้ใส่เพื่อนหรือไปอีโก้ใส่คนโน้นคนนี้อะไรเงี้ยมันเกิดความคิดลบในสมองเรานะครับมันทำให้เราเนี่ย ไม่อยากจะผลิตสื่อหรือไม่อยากจะผลิต เขาเรียกว่า ผลงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นประโยชน์ต่อมือกีตาร์หรือต่อผู้คนโดยทั่วไปเนี่ยแหละครับนี่คือนะครับมันอยากจะให้ ดนตรีมันเป็นศิลปะเฮ้ยคนนี้เป็นอย่างนี้โอเคเฮ้ยคนนี้เป็นอย่างนี้เฮ้ยคนนี้อิงวี่คนนี้จิ๊บวายนิชจงอะไรก็ว่าไปอย่างนี้เห็นไหม ส่วนความชอบมันก็แล้วแต่แนวนะครับแล้วแต่แนวบางคนก็ไม่ชอบอิงเวก็แล้วแต่วะเอ้ยปั่นอะไรวะอะไรเงี้ยถือว่าบางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ชอบเว้ยชอบแนวปั่นแนวนี้มันอันนี้นะ เขาเรียกว่าศิลปะไงนะครับมีทั้งคนชอบทั้งไม่ชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวศิลปินและผมเองเนี่ยนะครับนะหรือว่าใครๆก็แล้วแต่เนี่ยบางทีถ้าเรามาถึงจุดหนึ่งเนี่ยแล้วเราจะปลงว่าโอ้ มนุษย์มันก็เป็นอย่างนี้นี่แหละนะครับมันจะมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด นะครับมีคนชมก็ต้องมีคนนินทาเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นนะครับอย่าไปเขาเรียกว่า มองได้นะครับมองได้แล้วก็ สัมผัสได้แต่ว่าอย่าไปแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเอาเก็บมาคิดจนเกินไปอะไรประมาณนี้ไม่ได้เครียดเปล่าๆนะ <laughs> นะครับอ่ะก็ ซาวย้อแหย่กันไป เห็นไหมครับประมาณนี้เห็นไหมพอคุณได้เสียงแตกเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้เสียงแตกต้องคุยไปเยอะเลยนะครับ ก็นี่เลยครับพอได้เสียงแตกเสร็จปุ๊บนะครับก็ใส่พวก reverb นะครับนี่นะครับนะที่มันทำให้แบบว่าเล่นง่ายๆ นะครับอ่ะจัดไปนะจัดไปนะใครที่แบบว่า อยากจะได้กีตาร์อยากได้เอฟเฟกต์ยังไงก็ติดต่อมาได้ซื้อขายแลกคืนเนี่ยก็ต้องฝากแอดมินไว้ด้วยเลยกันเนาะใครอยากได้กีตาร์เอฟเฟกต์ยังไงก็เชิญติดต่อมาได้หลังไมค์นะครับหรือว่าอยากได้สูตรอยากได้ sound อะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับนะผมก็จะปรับประมาณนี้ นี่คือเป็นเสียงแบบว่า เสียง rhythm อันนี้เสียงโซโล่ นะครับไปกด delay ออกนะครับมันก็เลยไม่เป็นเสียงโซโล่ โอ้โหมันแมทกันมากจริงๆนะครับสำหรับเจ้าชุดนี้เลยกันนะครับอ่ะโอเคนะครับจัดไปนะใครอยากดูรีวิวอื่นๆก็ จัดไปติดตามจัดไปครับผม